สวัสดีจ้ะทุกคน ไอมาชวนกินซุปหน่อไม้จ้ะ <laughs> ซุปหน่อไม้กับผักกับข้าวเหนียวจ้ะทุกคน มาจ้ะ <laughs> มาจ้ะทุกคน สวัสดีจ้ะ สวัสดีจ้ะ มากินข้าวนำไอเด้อจ้ะเด้อ 3 ทุ่มกว่าแล้วจ้ะ กินข้าวเดิกขนาดจ้ะ เพราะว่าไอหากะแช่ข้าวตอน 5 โมงแลงค่ะทุกคน นี่ข้าวก่ำผสมข้าวขาว เห็นนั่นบ้านแม่แอนเพิ่นกินข้าวก่ำนะจ๊ะ ไอก็เลยอยากกิน พอดีเจ้าของก็มีอยู่เนาะ ก็เลยลองนึ่งกิน <laughs> โอ้ย ซุปหน่อไม้ น้ำลายไหล <laughs> ทุกคนมาจ้ะ มากินข้าวนำไอ คือไอปั้นข้าวเหนียวบ่แน่น ผักแพวทุกคน แซ่บ แต่ว่ามันแบบ มันแก่มาก มันจะแบบว่าเผ็ดมากนะเนี่ย เผ็ดแล้วก็แบบ อุ้ย จะบอกรสชาติเป็นยังไง ผักแพวมันจะเป็น ถ้ามันยังอ่อนๆเนี่ย มันจะไม่ฉุนมากค่ะ ผักแพวนี่บางคนกินไม่ได้นะ อร่อย อร่อยมากทุกคน ผักติดฟัน แซ่บ ทุกคนจ๋า ข้าวเหนียวนะแม่ มันต้องทำแบบนี้ กินคำใหญ่ๆ ไอไปเอาส้อม มาจ้ะ มาต่อ เวลาที่เฮาเคี่ยวโดนเม็ดของข้าวก่ำอ่ะ มันจะเป็นกรุบกรุบกรุบ ข้าวก่ำมันจะหอมๆ เด้จ้ะ มันจะหอมๆ แต่ว่าจริงๆ มันต้องแช่ไว้ค้างคืนเลยจ้ะ แต่ว่าไอน่ะ แช่ตอน 5 โมงแลง ไอก็เลยเอาน้ำต้มนะคะ ต้มเดือดๆ แล้วก็เอาไปแช่ ไอว่ามะเขือพวงอะ มันจะเข้ากันดีกับเวลาเฮากินซุปหน่อไม้เด้จ้ะ เอาข้าวเหนียวจิ้มลงไป ข้าวเหนียวมันหลุดลงไปนะจ๊ะทุกคน มันต้องเอาส้อมมากิน แบบนี้ กินข้าวเดิกๆ จักสิไปนอนบัดใดเนาะจ้ะ กินข้าว 3 ทุ่มกว่า แต่ว่ามื้ออื่นไอบ่ได้เฮ็ดงาน อาทิตย์นี้ไอได้หยุดกลางอาทิตย์ 2 มื้อ เพราะว่าไอต้องไปเฮ็ดงานเสาร์อาทิตย์แม่นบ่จ๊ะ ผักแพว มันขื่นหลายจ้ะทุกคน แบบมันแก่ แต่ปานนั้นเพิ่นก็ยังอยากกินเนาะ คิดถึงแหนมเนืองเด้จ้ะพี่น้อง ไออะหาในอินเทอร์เน็ตจ้ะ เห็นร้านเวียดนามร้านหนึ่ง เพิ่นมีแหนมเนืองเด้ แต่ว่าดูจากภาพแล้วแบบแหนมเนืองเพิ่นก็สิเป็นจานแบบ จานน้อยๆ อะค่ะ มีหมูอยู่สองไม้บ่ ดูในภาพนี่ก็น้อยๆ แต่ว่าก็อยากกินอยากลองเบิ่งค่ะ ว่าจะให้พี่คุณพาไปกินอยู่ ป๊าด คำใหญ่แท้ทุกคน ช่วงนี้อากาศหนาวเย็นแล้วก็แห้งจ้ะ เริ่มแห้ง ทั้งที่ว่าฝนตกนะ แต่ในบ้านนะรู้สึกว่าแบบ รู้สึกว่ามันแบบว่า มีความแห้งเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ใบไม้ก็ร่วง ใบไม้ในบ้านเนี่ยนะ พวกต้นส้มต้นอหย่างสิแหละมันร่วง มันเหลืองมันก็ร่วงจ้ะ ถ้าเราเปิดติบข้าวไว้แป๊บเดียวค่ะ ข้าวแห้งเลย แซ่บหลาย พี่น้องจ๋า ใส่พริกป่น ใส่บ่หลายเด้อจ้ะ ย้านเจ็บท้อง เดี๋ยวไอจะขออนุญาตลาไปก่อน ข้าวเหนียวก็ติดมือหลายทุกคน เอ้ย อร่อย อร่อย มะเขืออ่อนๆ จ้ะ อ่อนมาก ขออภัยค่ะ ทั้งกินทั้งพูดจะสำลัก <laughs> ไอไปแล้วค่ะทุกคน ทุกคนจ๋า เดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไอจะพยายามกินให้มันหมดนะคะทุกคน ไอก็เริ่มอิ่มแล้วแหละ ไอซัดข้าวเหนียวหลายปั้นแล้วนะคะ ที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ แล้วก็ ขอแนะนำนะคะ เมนูแนะนำจากไอนะคะ ถึงว่าไอจะอยู่สวีเดนแต่ก็ได้กินนะ ซุปหน่อไม้ทุกคน ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆ ที่ติดตามและรับชมนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้ว